ทีนี้ก็คำว่าเดียรถีย์เดียรถีย์ ถ้าเคยฟังเทศน์ฟังธรรมบ้างก็ได้ยินคำว่าเดียรถีย์กันมาแล้วทั้งนั้นแต่มันมีความความเข้าใจไม่ถูกกันอยู่อย่างหนึ่ง คือเข้าใจแต่เดียรถีย์ ในความหมายว่าลัทธิอื่นนอกจากพุทธศาสนา ที่เป็นข้าศึกกับพุทธศาสนา นี่มันไม่เข้ามันมันเข้าใจผิดอยู่ ตามบาลีแท้ๆนะมันเป็นเดียรถีย์กันทั้งนั้นแหละไม่ว่าลัทธิไหนนะ ลัทธิพุทธหรือไม่ใช่พุทธแต่ถ้าเป็นเจ้าลัทธิมีคนขึ้นมากๆแล้วก็ว่าเดียรถีย์ทั้งนั้น ทีนี้ถ้าว่ามันเป็นเดียรถีย์อื่นซึ่งไม่ใช่พุทธอย่างเราเนี่ยต้องมีคำว่าอัญญะอัญญะเติมเข้าไปเป็นอัญญะเดียรถีย์ แปลว่าเดียรถีย์อื่น ถ้าอย่างนี้คือเดียรถีย์ลัทธิอื่น นอกจากพุทธศาสนา ถ้าพูดเดียรถีย์เดียรถีย์เฉยๆแล้วทุกลัทธิเลยมาแต่พุทธศาสนาก็เป็นเดียรถีย์หนึ่ง เดียรถีย์คำนี้มันแปลว่าเสมือนหนึ่งท่าจอดเรือ เป็นเสมือนหนึ่งท่าจอดเรือ ที่ไหนเป็นท่าจอดเรือมันก็มีเรือเข้าไปจอดเข้าไปจอดกันมากมายนะ เป็นท่าจอดเรือกันทั้งนั้น พุทธศาสนาก็เป็นท่าจอดเรือมีสาวกเข้ามามาก ลัทธิอื่นเดรัจฉีอื่นก็มีท่าเป็นเหมือนท่าจอดเรือมีคนเข้ามาถือมากเป็นท่าจอดเรือกันทั้งนั้น ให้เข้าใจไว้ให้ถูกต้องคำว่าเดรัจฉีเดรัจฉีนั่นไม่ใช่เป็นคำด่า หรือว่าประกาศความเป็นข้าศึก ต้องมีคำว่าอัญญะเดียรถีย์ เป็นลัทธิอื่นเป็นลัท ตรงกันข้ามไปอย่างนู้นจึงจะเรียกว่า เป็นฝ่ายมิจฉาทิฏฐิ คราวหนึ่งมีคนด่าอาตมาว่าเป็นเดียรถีย์ก็เขียนหนังสือพิมพ์ด่ากันทั่วกรุงเทพเลย ว่าดีแล้วเราก็เป็นเดียรถีย์ แต่อย่าใส่คำว่าอื่นเข้ามานะ เราเป็นเดียรถีย์นี่นะเป็นเดียรถีย์นี่นะเดียรถีย์ของพระพุทธเจ้านะ เป็นลัทธิอย่างพระพุทธเจ้าเป็นเดียรถีย์นี่ไม่ใช่เดียรถีย์อื่น ตั้งแต่นั้นมาก็ดูมันจะรู้จักคำว่าเดียรถีย์เดียรถีย์กันดีขึ้น เดียรถีย์แล้วเจ้าลัทธิมีคนขึ้นมากๆกันนั่นแหละ ถ้าไม่ใช่พุทธศาสนาต้องใช้คำว่าอื่นเข้ามา เป็นเดียรถีย์อื่น แต่เนื่องจากคนเราขี้เกียจพูดหลายๆคำมันก็พูดสั้นๆรวบรัดเอาเองว่าเดรัจฉีเดรัจฉีมันเกิดความหมายกำกวมผิดพลาดไป ไม่สำเร็จประโยชน์ ขอให้เข้าใจกันเสียใหม่ว่าคำว่าเดียรถีย์แปลว่าเจ้าลัทธิ ถูกก็ได้ผิดก็ได้ถ้าคนขึ้นมากๆแล้วก็เรียกว่าเดียรถีย์ทั้งนั้น เขาด่าว่าเดียรถีย์ ควรจะยินดีก็เขาตั้งให้เป็นเจ้าลัทธิคนหนึ่ง แต่ถ้าเขาด่าว่าเป็นลัทเดียรถีย์อื่นอัญญาเดียรถีย์แล้วอย่างนี้ก็ไม่เอาแล้วผิดแล้วมันมันมันละอายแล้วมันเจ็บปวดมันน่าเสียใจแล้วเป็นเดียรถีย์อื่นที่ไม่ใช่พุทธศาสนา คำว่าเดียรถีย์เดียรถีย์ภาษาไทยเอามาใช้รุ่นรุ่นสั้นๆกลายเป็น คำว่า กลายกลายเป็นว่าเดียรถีย์หมายถึงลัทธิผิดผิดหมด ไม่ใช่เป็นคำกลางกลาง เดียรถีย์ก็แปลว่าลัทธิลัทธิหรือเจ้าลัทธิเจ้าลัทธิหนึ่งหนึ่ง ผิดก็ได้ถูกก็ได้ ถ้าพุทธศาสนาก็เป็นเดรัจฉีอย่างพุทธศาสนาถ้าเป็นเดรัจฉีอื่นก็เป็นอย่างลัทธิอื่นเช่นนิครนเป็นต้นก็เป็นเดรัจฉี ภาษาแท้ๆเป็นอย่างนั้นแต่คำพูดนี่ใช้พูดกันไม่ตรงไม่ตรงกับภาษา ให้เกิดความเข้าใจไม่ถูกต้อง